สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับนิเศรษฐีนาคราชเด้อค่ะ ผู้สาวหัวเขียวที่พามากินบักม่วงค่ะเด้อค่ะ กับสตรอเบอรี่ ของแซ่บเลยค่ะ บักพริกนี่ แซ่บมากเลย บักม่วงแก้วขมิ้นนี่กินแล้วแซ่บอีหลีเด้อค่ะ มื้อนี้วันพระค่ะ กินแต่หมากไม้พอค่ะ ถือศีล แซ่บ มาเด้อพ่อ <laughs> พ่อกินอิ่มแล้ว มื้อเช้าหมากไม้หลาย ถวายหมากไม้หลาย บักสตรอเบอรี่ จิ้มไปเลยค่ะ จิ้มแจ่ว นี่ นี่เน่า ยังแซ่บเลยค่ะ ฝากติดตามนี่เด้อค่ะ กินให้เบิดให้เบิ่ง แบบทุกคนต้องอยากนำอะ แซ่บแซ่บ บักม่วงแก้วขมิ้นนี่ สีแบบสีมันบ่แม่นสุกเด้ค่ะ มันสีแบบสีเอง กินแล้วมันสิกรอบๆ หอม คำใหญ่ๆ เลยค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะ สตรอเบอรี่ มาจากภูทับเบิก แซ่บ เก็บเองเลยค่ะ คุยหลายๆ แซ่บ แซ่บอีหลี บ่แม่นว่าบ่เปรี้ยวเด้ แต่คนมักกินซื่อๆ มักส้ม ทั้งกินทั้งส้ม <laughs> แซ่บ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า ผู้ใดติดตามก็ขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนเด้อค่ะ ถูกหวยทุกงวด เหมือนนิบิวตี้ค่ะ ปีนี้บ่ถืกเลขอยู่งวดเดียว อีพ่อให้ อีพ่อให้คักให้แน่ งวดนี้อีพ่อก็ให้แล้ว สามตัวตรงเลย ถ้าผู้ใดอยากมีโชคอะ ให้ขอพรพ่อปู่แม่ย่าเด้อค่ะ ขอแบบขอในใจก็ได้ พ่อให้ทุกคน ขอก็บ่ได้ต้องขออิหยังค่ะ ก็ขอแค่บอกว่า พ่อ งวดนี้ ลูกหลานมาขอพึ่งบารมีปู่ย่า แต่เราต้องนับถือแบบทางใจอีหลีเด้อค่ะ บ่ต้องคิดหยัง พ่อสิให้น้อยให้หลายก็บ่ต้องว่าค่ะ คือมีทุกมื้อนี้ก็ย้อนเพิ่น ย้อนพ่อปู่แม่ย่านี่แหละค่ะ ถึงงวดใดให้น้อยให้หลายก็บ่เคยเครียดให้พ่อ เพราะว่าพ่อให้ทุกงวดอยู่แล้ว จนแบบบ่รู้ว่าจิตอบแทนเพิ่นจั่งใด ก็จิเฮ็ดแต่ความดีล่ะค่ะ แบบพ่อให้คักอะ เหลือที่บ่ทันได้ให้ก็คือรางวัลที่ 1 ก็จิไปคำชะโนดจนกว่าพ่อจิให้แหละ พ่อจิเหลือตนแหละค่ะ อาจจิเป็นงวดนี้ก็ได้ พ่ออาจจิให้ สงสารลูก เพราะว่าลูกแบบ ซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อยู่ซื่อๆ ก็คือจั่งเห็นนี่แหละค่ะเนาะ ทุกคนลองขอเบิ่งเด้อค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีอยู่มีกินมีใช้ อยากให้บ่ขาดเหลือหยังเลยน่ะ ให้มีแต่เงินมีแต่ทองไหลเข้ามานะคะ ก็ขอพ่อปู่แม่ย่าได้เด้อค่ะ ขอเลย แกให้ทุกคนนั่นแหละ ขอให้ตะเป็นคนดี ดูแลพ่อแม่ แล้วก็ฝากติดตามช่องนิเศรษฐีนาคราชแหน่เด้อค่ะ ฝากติดตามน้องนิแหน่ น้องนิหัวเขียว <laughs> น้องนิบ่มีหยังหลายดอก บอกแค่นี้แหละน้องนินะ ที่มาเฮ็ดช่องยูทูบนี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะ คืออยากแชร์ประสบการณ์หรือเว้าให้ฟังว่า ปู่เศรษฐีนาคราชเนี่ย ปู่พญานาคเนี่ยมีอีหลี ถ้าบ่เชื่อก็แค่ว่าบ่ต้องลบหลู่ค่ะ ก็ฟังๆ ไป ถ้าเพิ่นให้ ไผให้น้อยให้หลายก็ตามบุญเนาะค่ะเนาะ บุญวาสนาคนเฮามันบ่คือกัน แต่อันนี้กินบักม่วงต่อก่อนบัดนี้ เพราะว่าลูกเซาเว้าแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวโทรศัพท์สิดับ กินอีกจักหน่อยก็สิได้เซาไลฟ์แล้วเด้อค่ะ นี่ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามเนอะค่ะ นี่ก็คือว่าเปิดร้านทำผมเนอะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจจิเฮ็ดสีผมนะคะ จิเฮ็ดสีแหล่ สีเขียว สีเทา สีดำ สีดำบ่มีค่ะ สีดำบ่มี ส่วนมากจิเน้นสีเขียวค่ะ คือสีเขียวเหนียวซับค่ะ ปู่ลาวมัก พ่อปู่แม่ย่ามัก ถ้าเป็นไปได้น่ะ ถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ก็อยากทาฮอดปากเขียว <laughs> แต่บ่ได้ดอก เดี๋ยวลูกค้าย้าน ก็ขอขอบคุณเด้อค่ะ ทุกคนที่ติดตามเด้อค่ะ ช่องนิเศรษฐีนาคราชเด้อค่ะ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆๆๆ เลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ